สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เล่นว่านอ่านตำราของเราก็มาถึงตอนที่ 9 แล้วนะคะ ในชื่อ ว่านม้า คำบรรยายมีสั้นนิดเดียวค่ะ ตัวดังรูปม้า เป็นแล้วถ้าจะ ตอนต้น กินเผ็ดเผ็ดเป็นเครือไป ใบแดงดั่งใบยางแล โอ้ย คือจริงๆว่านม้าในทุกวันนี้มีใช้เรียกกันหลายตัวไม่ว่าจะเป็นม้าเหลืองม้าขาวม้าห่อเพชรม้าเป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงกำลัง แต่พอมาเจอ keyword อันเนี้ยเป็นเครือไปหมายความว่ายังไงอะ กลิ่นเผ็ดเผ็ด ตัวดังลูกม้า ตัวเนี่ยคืออะไร คือว่านม้าที่เล่นหากันในปัจจุบันน่ะจะเป็นกลุ่มขมิ้นนะคะแต่พอเจอคำว่าเป็นเครือไปเนี่ยหมายความว่าอะไรเป็นไม้เถาเหรอ อ่ะเราก็ ลองพิจารณากันดูนะคะ อันนี้จากตำราแรกของอาจารย์ชิดวัฒนาปี 2473 มาดูตำราเล่มต่อไป ตำราเล่มนี้ก็ของ หลวงประภัสสรรพกรนะคะ พูดถึงว่านม้าว่าว่านม้านั้นเป็นต้นเครือ keyword อันนี้ก็ ออกไปทางว่า ว่านม้าเป็นพวกไม้เถานะคะ ใบดังใบยางสีแดง อันนี้ก็คือ จะถอดกันมาจากเล่มแรกเลย หัวดำกีบเผ็ดเผ็ด เราลองนึกภาพตามเนาะว่ามัน พอจะเป็นต้นอะไรที่เราเคยผ่านตามมั่งไหม แล้วเขาก็จะมีการเขียนยันนะคะ ยันนี้ลงฝ่ามือสำหรับจับว่านไม่ทราบว่าใช้สำหรับทางใด ตำรับไม่ได้อธิบายก็คือมันจะมีเล่มที่เก่ากว่านี้แล้วก็ไม่ใช่เล่มนี้ด้วย เพราะเล่มนี้ไม่ได้มีการพูดถึงยันอะไรใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่องว่างระหว่างปี 2473 กับตำราของหลวงประภัส 2504 หลวงประภัสได้อ้างอิง อ๋อ อันนี้ตำราพระราชบัณฑแต่เราก็จะเรียกว่าตำราหลวงประภัส อันนี้ก็คือจะมีช่องว่างที่จะมี ตำราว่านบางเล่มโผล่ขึ้นมา แต่ว่ายังหาหลักฐานไม่ได้มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่าลอกมาจากตำราเล่มไหน ทีนี้มาดูคำอธิบายต่อไป ว่านม้าอีกชนิดหนึ่ง ต้นดังขมิ้น ลำต้นแดง กลางใบแดงหลังใบแดง หัวเนื้อในสีเหลือง เป็นหัวขนาดกลาง หัวเป็นข้อคล้ายหัวม้า ใช้ฝนทาแก้เคล็ดบวม แต่อีกชนิดหนึ่ง หัวเนื้อในขาวสันฐานคล้ายกันแต่ต้นและใบเขียว จากตำราเล่มนี้ทำให้รู้ว่าที่เรียกว่าว่านม้าขาวว่านม้าเหลืองก็มาจากตรงสีของหัวนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้จะเป็นกลุ่มขมิ้นที่เราจะเริ่มคุ้นเคยกันแหละ ก็จะมีลำต้นสีแดง กลางใบแดงหลังใบแดง หัวเนื้อในสีเหลืองนะคะ แล้วก็ลักษณะของหัวเนี่ยหัวจะมีขนาดกลางแล้วก็เป็นข้อคล้ายหัวม้านะคะ ใช้ฝนทาแก้เคล็ดบวม แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งที่หัวเนื้อหัวเป็นสีขาว อันนี้ต้นและใบเขียว เพราะฉะนั้นเราก็จะดูตาม keyword นี้ลักษณะนี้ มาดูตำราเล่มที่3ค่ะ ตำราว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ อันนี้จะขออนุญาตที่จะไม่เอาของจริงมาแสดงนะคะ เพราะว่าอยากให้ปล่อยให้เป็นไปตามจินตนาการแล้วเราก็ลองเอาข้อมูลจากหนังสือไปเทียบกับว่านที่เรามีอยู่ในมือหรือว่านที่เราอาจจะเคยเห็นนะคะ ว่ามัน จะเป็นยังไงมันจะเข้าเขาไหม ตำราพระธาตุนี่ เหมือนเปรียบเลยค่ะกับเล่มเมื่อกี้ในท่อนที่2นะคะ หลังนั้นเราก็จะผ่านไปเลยไม่อ่านซ้ำ ทีนี้มาดูตำราอาจารย์เลื่อนพูดถึงเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ว่านนี้ นิยมเล่นกันตั้งแต่ครั้งสุโขทัยเป็นราชธานีเก่าแก่มากนะคะ ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ยังนิยมเล่นกันเป็นคราวคราวเช่น ในสมัยคุณหลวงสรศักดิ์หากแต่ว่าหวงแหนไม่ยอม แยก ให้ผู้อื่นนำไปเลี้ยงต่อจึงทำให้หายาก ในปัจจุบันว่านชื่อนี้อยู่3ชนิดคือ 1. ลักษณะหัวคล้ายหัวม้าก้านเขียวเล็ก มีใบยาวออก ไปคล้ายหางม้าใบเขียวรูปเหมือนใบพาย หัวมีสีดำ ถ้าหัวงามจะแตกออกเป็น 2-3 หน่อประโยชน์ถือเอาหัวว่านติดตัวไปเดินทางไกลไม่เมื่อย ล้า ถ้าจะแข่งม้าใช้ว่านนี้ฝนละทา ชนิดฝนละลายน้ำทาขาม้าจะทำให้ม้าวิ่งได้เร็วดี เวลาใช้เสกด้วยนะโมพุทธยะ3จด ทางยาใช้กินหรือฝนทาแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกได้ดีมาก ชนิดที่2ลักษณะใบเขียวต้นเขียวเนื้อในหัวเป็นสีขาว ก้าน เล็ก สันก้านใบดังใบพายประโยชน์ใช้ อมและทาแข้งขาแล้วเดินทางไกลได้เร็วและไม่เหนื่อย ชนิดที่3ลักษณะต้นดังขมิ้นลำต้นแดงกลางใบแดงหลังใบก็แดงเนื้อในหัวเป็นสีเหลืองเป็นหัวขนาดกลาง หัวเป็นขอคล้ายหัวม้าใบเหมือนใบยางมีสีแดงมี รสเผ็ดๆที่หัว ถ้างามมากจะแตกออก 2-3 หน่อ ทีเดียวอันนี้มีเป็นการรวมเอาลักษณะแรกกับลักษณะที่2มาผสมกันนะคะ ประโยชน์มีคุณเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ถ้าใช้หัวว่านนี้อมหรือฝนทาแข้งขาแล้วเดินทางไกลได้เร็วไม่เหนื่อย วิ่งได้เร็วไม่มีใครเทียมและทนได้ ยิ่งกินหัวเข้าไปด้วยจะทำให้เกิดมีพละกำลังมาก ทำงานทั้งวันไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเลย ถ้าเอาหัวฝนทาแก้ปวดเมื่อยเคล็ดยอกได้ดีอีกด้วย ยันตัวเลขสำหรับลงฝ่ามือไว้จับว่านม้าในขณะที่ไปขุด เอามามีดังนี้ ก็น่าจะเป็น2เล่มที่เรามีอยู่ เราไม่มีอยู่ในมือเนาะ ข้อมูลนี้ นี่เป็นการปลูกนะคะ น้ำที่รดเสกด้วยนะโมพุทธยะ ต่อมาตำรากบินว่านฉบับสมบูรณ์ของร้อยตรีสวิง พูดถึงว่านม้าไว้ว่าอย่างไร จะมีทั้งว่านเพชรม้าแล้วก็ว่านม้าแล้วก็ว่านม้าขาวแล้วก็ว่านม้าแดงเห็นไหมคะ มีหลายม้ามากเลย ว่านม้าลักษณะเป็นต้น เครือใบคล้ายใบยา มีสีแดง หัวดำเป็นกีบรสร้อนฉุน ก็ไม่สื่ออะไรมากนักนะคะ อย่างน้อยเราไม่ได้อะไรเราก็ได้ชื่อก็ยังดีนะคะว่าคนโบราณมีการเรียกชื่อว่านนี้ไหม แต่มันจะไปเป็นต้นไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ อย่างน้อยให้รู้ว่ามีว่านชื่อนี้อยู่ในตำราโบราณเนาะ อันนี้ตำราของอาจารย์ชั้นหาวิธีว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตเปื่อยเป็นชิ้นๆไปหน่อย LBB เวลาติดกาวก็จะมีการพูดถึงว่านม้าแดง ว่านม้า ว่านม้าห่อ ว่านม้าสีหมอก อ่ะ เรามาดูว่านม้าเนาะ ใบละต้นคล้ายขมิ้น หัวยาวเหมือนหางม้า ต้นมีสีแดง กลางใบแดง หลังคาแดง หัวมีสีเหลือง อ่อนๆรสเผ็ด และชาลิ้น สรรพคุณ กินทาแก้ปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก เส้นตึง หัวติดตัวไปหรือกินทาตามแข้งขาทำให้มีกำลังมากเดินทางไกลไม่ปวด ไม่เมื่อย ไม่เหนื่อย ไม่ล้า ทำให้เดินเก่ง วิ่งเก่ง วิเศษนักแลตำราเล่มสุดท้ายนะคะ กบินว่าน108ของอาจารย์สมาน เป็นตำราที่มีรูป แต่ว่ามันเป็นรูปขาวดำ ท่านบรรยายเอาไว้ว่า ว่านม้านี้โดยลักษณะหัว ลักษณะทั่วไปของว่านม้ามีสันฐานดังกับขมิ้นแต่เล็กกว่ากันหัวโตขนาดแท่งดินสอดำงองอคล้ายตัวและหัวม้า เนื้อในเหลืองอ่อนกลิ่นร้อนเผ็ดเผ็ดต้นและใบเหมือนขมิ้นเล็กๆแต่ใบเรียว เส้นใบละเอียดสรรพคุณของว่านม้านี้ ถ้าจะเดินทางไกลพกหัวว่านติดตัวไปด้วยทำให้เดินเร็วไม่เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า และแก้เคล็ดขัดยอกได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็มีรูปขาวดำให้ดูอย่างนี้นะคะ ก็ เราว่าเราก็ลองเอาว่านที่มีอยู่ในมือนะคะ หรือว่านที่เราอาจจะ ได้มาจากร้านน่ะ ก็ลองเอามาเทียบดู แต่ว่าเราว่าคำบรรยายในลักษณะแบบเนี้ย ก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะ มันก็ต้องเป็นคนชำนาญหรือว่ามีว่านตกทอด ที่บอกต่อสืบต่อกันมา แต่จริงๆยังไม่ถือว่าเป็นตัวหายากนะคะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่เล่นกันอยู่หาอยู่นะปัจจุบันน่ะ จะเป็นว่านม้าขาวว่านม้าเหลืองว่านม้าห่อว่านเพชรม้าอะไรต่างๆ เนี่ย มันจะเป็นต้นเดียวกับในตำราโบราณหรือไม่ แล้วก็ยังมี ว่านม้าแดงซึ่งก็แยกออกไปอีกนะคะ อาจจะเป็น ที่ต้นแดงหรืออะไรหรือเปล่าถึงมาเรียกว่านม้าแดงนะคะ แต่ก็ ศึกษาเอาไว้ คร่าวๆตามนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไป แกะตำราดูอีกทีว่าต้นที่เรามีอยู่มันมีความ เข้าใกล้เคียงอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็ขอจบเรื่องว่านม้าอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งอะไรต่างๆ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ